โอเคเกมนี้ทุกคนก็ ไม่รู้อ่ะเออนั่นแหละ แต่ถ้าพูดนี่เล่นล่าสุดนี่น่าจะสัก สี่เดือนที่แล้วได้ซึ่งมันมี อะไรใหม่มาก็ระดับหนึ่งเลยผมว่า เกมนี้เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมครับผมรู้ เกมทำไมไม่เริ่มอ่ะเออเริ่มละนี่ครับ เกมดีๆอย่าง FallGuys ที่ผมเล่นเล่นเกม ผมได้เล่นเกมนี้มามหาศาลมากเมื่อก่อน แย่ แล้วเออแล้วผมก็ลืมไปหมดแล้วด้วยว่าปุ่มแต่ละปุ่มมันกดยังไงบ้าง โอ้ไม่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 อันนี้ยากเลยอันนี้สำหรับผมแม่งยากมากโอ้โอ้ไม่ยากว่ะไม่เล่นนานแล้วเก่งขึ้นเยอะแล้วเนี่ยตอนนี้ ไม่เก่งแล้วไม่เก่งแล้วมันไม่ checkpoint ให้ด้วย ผมว่าไปตรงกลางทางสายกลางดีเสมอผมเชื่ออย่างนั้น เนี่ยเห็นไหมโอ easy จะจัดเราไปทางนี้เดี๋ยวทางนี้คนคนไปน้อย ไอ้เหี้ยเอ้ยมันยากอะสำหรับผมอะมันโคตรยากอะ เยอะตรงเนี่ยตรงนี้ยากอะผมเล่นไม่เป็นว่ะ นี่มันยากอะไอ้เหี้ยแล้วคนที่ผ่านได้มันทำได้ไงไอ้เหี้ยแล้วแม่งเกิดมาดันกุยโกเกมแม่งโคตร noob อะไรวะเนี่ย ไม่ไหวเลย เดี๋ยวก่อนทางนี้นะทางนี้ทางนี้รอรอมาก่อน ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็วิ่งวิ่งยาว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 โอเค วงข้างหน้าน่าจะมีไม่ถึงสี่สิบคนเรารีบไปดีกว่า โอ้ยอันนี้ไม่ยาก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 แล้วมึงจะปังทำไมแล้ว เออ ต้องรีบไปแล้วโอ้เกือบไปทัน เดี๋ยวใส่เลยกูโอ้ยคนตรงมีนิดเดียวมีคนนิดเดียวมีคนนิดเดียว ต้องรอทางมันเปิดขึ้นมา เปิดแล้วก็โดดไปเลยแงนโอ้โหรอดแล้วอะไรเล่าอะไรเล่าเข้าไปเข้าไปอ้า เอ้ยด่านนี้โอ้ด่านนี้เชี่ยวชาญเลยด่านแบบ original จัดๆนะไอ้ทำไมคนมาตรงนี้เยอะจังอ่ะ โอ้ตายตายกูไม่รอดแล้วกูไม่รอดแล้วเอ้ยรอดรอดรอดยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ รอดอยู่ยังรอดอยู่โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่ แล้วคนแม่งมาโคตรเยอะเอ้ยตรงนี้มันสมดุลเพราะคนมันมาเยอะตั้งฝั่งนู้นตั้งฝั่งนี้สมดุล ดุลของสมดุล ภาพ โอ้ไม่ได้เล่นนานรู้สึกคิดถึงอย่างเลยเกมแบบนี้ภาพที่สบายตา ปกติไปเล่นแต่เกมอะไรก็ไม่รู้ ภาพน่ารักมากตอนนี้เลยไม่น่ารักแหละ เออไม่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 ทางนี้ดีกว่าทางนี้ แต่ตอนนี้คือมันเอาแต่คนเก่งเข้ามาใช่ซึ่งผมคิดว่า pro player เราเนี้ย เขาจะนำพาความพ่ายแพ้มาให้ผม พูดถ้าพูดตามตรงคือมันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ที่ผม รีบวิ่งไปผมจะรีบวิ่งไปอะไรอะ small crying princess ดีอะไรวะน่ะอ๋อมีคนเข้าแล้วอะคนแรก ก็เข้ากันรัวๆเลยเพราะมันมีขึ้นบอกได้เหรอว่าใครเข้าแล้วใครยังไม่เข้า เพราะผมรอดีกว่าว่ะรอฝั่งเนี้ย ก็พลิกมาถูกป่ะ เนี่ยพลิกมาละ จะลื่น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  เอ้ย เว้ยเอาเว้ย โอ้โหเข้าเลยกูกูไม่รอแล้วรอไม่ได้แล้วรอไม่ได้แล้วรอไม่ได้แล้วคนอยู่ข้างหลังเยอะมากเอ้ยเข้ามาดีเป๊ะอะไรเนี่ยโอ้ ด่านนี้ด่านอะไรวะเนี่ยทำไมกูไม่เคยเห็นวะ เคยเล่น รู้เหมือนกันแต่มันรู้สึกเหมือนไม่เคยเห็นมาก่อน ไอ้ฉันไม่เคยเห็นจริงๆนะเนี่ยโอ้ยหายแล้วหายแล้ว เว้ยคนพวกนี้แม่ง pro player กันชัวร์ๆแมนเข้ารวยใหญ่ ชิชนไอ้สลัดผักมึงจะชนทำไมเรา เออยังได้อยู่ไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว แล้ว อ๋อสุดท้ายมันอ๋อมันต้องเก็บแต้มนี่หว่า เอ้ย เออ แต้มมากที่สุดแต่ตรงตรงนี้น่าจะได้แต้มเยอะอยู่ เออได้แต้มเยอะได้แต้มเยอะได้แต้มเยอะ เราค่อยเราเน้นจำนวนดีกว่าเราไม่ต้องเน้นแต้มเยอะแต้มน้อย ปึ๊บเฮ้ยไม่เอาไม่โดนนะชิบหายเฮ้ยคนสุดท้ายแล้วว่าผมเอ้ยไม่ใช่โอ้ยอีกหลายคนเลยนี่ว่ะผมฆ่าอีกแต้มเดียวผมชนะแล้วผมฆ่าอีกแต้มเดียวผมชนะแล้วเอาวันนี้ก็ได้ป้าบชนะแล้วโอ้ย easy จัดเกมนี้ใครบอกยากไม่มีเฮ้ยไอเกมวัดใจเลยเหรอเนี่ยอันนี้ไม่วัดใจเลยนี่ว่าใครตกนี่จบเลยอ่ะ ได้เวลาแล้วสินะเฮ้ยไม่มีตัว NieR Automata ด้วยเหรอ เฮ้ยตัว NieR Automata เขาเจ๋ง โอ้ยเกมนี้เกมวัดใจสัตว์เอ้ย เชื่อแม่งมีอะไรมาด้วยอ่ะอ่าชิบหายแล้วอ๋อไม่ไม่ไม่ก็กูไม่เคยเล่นไอ้ตลัดผัก โอ้โอ้ยโอ้ยตกเจ็ดคนใช่ไหม เชี่ยไอ้เชี่ยกูโดนดูไม่ไม่ไม่ลวกจะไม่ลวกจะไม่ลวกจะไม่ลวก อ๋ออ๋อกูโดนอีกแล้วอุ้ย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 ไปฝั่งนู้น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  ไอ้โอ้แล้วแต่ละอย่างที่แม่งยิงมามีจอยเกมด้วยโอ้สุดยอดเลยนะครับทุกคน มีคนร่วมแล้วห้าคนว่ะ อุ้ยกูจะไม่ใช่คนที่สุดท้ายกูจะไม่ใช่คนสุดท้ายที่ร่วงกูหลบได้แบบดิจิทัล อ่าไม่ใช่กูชิบหายแล้ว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 อ่า ผ่านโอ้ยังยังผ่านยังรอดไปได้ครับยังรอดไปได้ โอเคโอ้ยด่านนี้ด่านโปรเลยจริง เดี๋ยวโชว์ให้เห็นว่ามันแค่ไหนกันเชียว มงกุฎอ่ะเดี๋ยวได้มงกุฎอ่ะคือกู pro player โอเคกูจำได้แล้วเดี๋ยวมันจะมีไอ้นี่ร่วงด้วยนี่หว่าไม่มีมันไม่เคยมีลมที่กูเคยเล่นมันไม่เคยมีลมมันไม่เคยมี ลมมาจากไหน ที่กูเคยเล่นมันไม่เคยมีลม ชิบหายละชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วตามตามน้ำไปก่อนตามน้ำเข้าไปก่อนตามน้ำเข้าไปก่อน ตามตามน้ำไปคนพวกนี้ไปก่อนแค่มินเนี่ยนเมื่อกี้กูเห็นเขาแต่งตัวมินเนี่ยน พอกลายมัน collab กับมินเนี่ยนแล้วเหรอโอ้ยโอ้ยอันไอ้เชี่ยชิบหายแล้วบ๊ายบายครับทุกคน
เย็ด เย็ดจริงๆ